ครับเอาครับกินข้าวกินปลาเสร็จสับเรียบร้อยนะครับเนาะทางของก็พอมีอย่างเอิ้นเอาแม่เด้อครับทางนะครับชุมชนบ้านโคกกลาง เอาครับดีใจนะครับพี่น้องชุมชนเฮานะครับ
ครับช่วงนี้ก็ เพิ่นก็มากินโรงทานกันพี่น้อง โรงทานข้าวปุ้นฮ้อนเนาะ ถือว่าเป็นของแปลกละ อืม คือธรรมดาเนี่ยหากินข้าวปุ้นฮ้อนยากเด้ ซุมื้อนี้ ทันสมัยจักหน่อยเนาะอยากกินยามใดก็ได้กินละพี่น้อง เพิ่นก็มีความเต็มใจมาทำบุญร่วมกันมื้อนี้มาเฮ็ด โรงทานข้าวปุ้นฮ้อนนะครับ มาเด้อทุกคนกินข้าวปุ้นฮ้อนโรงทานนำกัน ครับ
ทางนี้เนาะ มาอย่างทางปากกา ให้เขาทางโรงพยาบาลมาก็ได้เนาะครับ ขอเชิญทุกท่านทุกคน อยู่ในสายบุญน้ำกันขอให้มีโชคมีชัยตัวตูกันทุกคนครับ
รถไทยสีสันตัวผมว่า ผมสอบผิด ต้องขออภัยนะครับบอกผิดเนี่ยบอกคุณปากอะไรนะครับบอกคุณปากอะไรต้องขออภัยพี่น้องครับหน่อยเราโอกาสนี้บอกผิดบอกผิดนี่แหละครับความดีใจนะครับว่าบอกผิดเนี่ยผมจำกันที่กันแต่ว่าความดีใจเนี่ยหลงหลงลืมลืมนะครับความปลื้มใจนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่นะครับตอนนี้นะครับคณะกรรมการที่นำต้นเงินมาจากนะครับ
ถามว่าอยากกลับมาบ้านเฮาบ่ มาอยู่กันมาเลย เพราะว่าอยู่ผมบ่อยู่อยู่ก็เลยได้อยู่เออ แต่ว่าแต่ว่าเออเรื่องบ้านเรื่องซองดอกแต่ว่าเรื่อง ทั้งที่ ก็ได้เที่ยวไป มาหาสู่กันอยู่เรื่อยๆอยู่ อ่ากับบ้านพ่อบ้านแม่กันอยู่พี่ แต่ว่าลืม ก็ได้ คิดฮอดคิดถึง ก็เลยได้จัด อ่าส่วนญาติโยมจัดประเพณีมาทอดเทียนมา ต่อไปเรื่อยๆการสั่งสมบุญ ก็คือ อ่าเพิ่นบอกว่า อ่าฝังทรัพย์ไว้ในดินการคือทำ ในพุทธศาสนา
นะครับกับผมมีต้นผาป่านะครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่จำศีลนะครับเสียสละนะครับเพื่อสละเงินส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนร่วมให้กับพี่กับน้องทางวัดป่าสามัคคีธรรมนะครับถึงมาสมทบหนึ่งพันบาท นะครับมาจากนะครับบ้านโนนชัยศรี ครับเป็นจำนวนเงิน สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบบาท บ้านห้วยไส้ทอง ครับบ้านห้วยไส้ทองนะครับสามพัน ห้าร้อยสี่สิบบาท บ้านห้วยไม้ซ้อนะครับ สี่พันสองร้อยสี่สิบบาท นะครับ ต่อยอดนะครับสายบุญต่างๆที่รอรอน้ำใจพี่น้องครับอยู่ที่ศาลาการประเรียนแห่งนี้ได้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทสา ธุ คุยห้องให้พอแน่ ห้องนะ ครับต่อไปนะครับจะเป็น
ครับตรงนี้ทางแม่ครัวนะครับ อาหารเฮา อาหารหลายซะเหลือเกินนะครับก็สิตัก บรรจุใส่ถุงใส่หกใส่ห่อนะครับ เพื่อ แจกจ่ายพี่น้องฟังไปผู้ที่มาร่วมบุญร่วมงานเฮามื้อนี้ ครับ <laughs> เดี๋ยวหลายคักนะครับ อาหารปลาพี่น้องแกงหน่อไม้ โอ้พี่น้อง งานนี้อาศัยทางแม่ครัวพี่ละพี่น้อง อืมเอิ้นแขกมาหลายๆแล้วกัน กินข้าวกินน้ำแล้วถ้วยบวงช่วงจองเฮาบ่มีผู้ล้างก็บ่ไหวแล้ว ขอบคุณทางแม่ครัวเฮาเพิ่นจัดการให้เรียบร้อยเลย ล้างเนาะ ขอบคุณเด้อทางแม่ครัว งานทอดเทียนมื้อนี้คันบ่มีหมู่เจ้าก็บ่แล้วดอกงานเฮา โอ้ลูกหลานแล่นนำซ่องขนาดเลยพี่น้อง เฮ็ดสวยๆสวยๆเด้อ ทำสวยๆด้วยเร็ว ทำสวยๆหน่อย เออ เอากับทางแม่ครัวเฮาก็กำลังทำความสะอาด ถ้วยบวงจองจองที่ เอาไปใช้อาหารการกินนะครับ ซึ่งถวายพระซึ่ง แขกผู้มาร่วมงานทอดเทียนมื้อนี้กินกันนะครับ <laughs> เอาทางหลังแล้วพี่น้องเนาะไม่ต้องท้ายทางหน้าละ เดี๋ยวจะผิดกฎ จรรยาบรรณของชุมชนเราอีกนะครับ พี่กำลังเก็บพร้อมเนาะ ทางในศาลาก็กำลังกี่ถวายต้นเงินกันพี่น้องเนาะ นะจอกจันเข้ามาแล้วละ